สวัสดีครับครูบาอาจารย์ทุกท่านครับ วันนี้พ่อใหญ่มหานำเอา พระ สมเด็จวัดระฆัง เป็นพระในยุคปลายนะครับ พิมพ์ใหญ่อกวีนะครับองค์นี้ เป็นพิมพ์ใหญ่อกวี เพื่อนๆเห็นองค์นี้ คงเคยเจอองค์ดัง องค์เทพองค์ครูในตำนานแล้วนะครับองค์นี้ เป็นพระที่ พ่อใหญ่มหานี้ หวงแหนสุดนะครับองค์นี้ แล้วก็เป็นพระที่ พ่อใหญ่มหา นำไป ทดลองพิสูจน์มาแล้วนะครับ องค์นี้แท้ 100% นะเพื่อนๆองค์นี้ ไม่ว่าพ่อใหญ่มหาจะถือเข้าสมาคมไหนชมรมไหนครูบาอาจารย์ท่านใดดูเนี่ย ต่าง ยกนิ้วให้เลยนะครับองค์นี้ มีคนมาขอเปิดราคาแล้วนะครับในราคาที่ พอใจทั้งสองฝ่ายนะครับ แต่ว่าพ่อใหญ่มหา ก็ยังไม่ได้ปล่อยนะครับ อาจเป็นเพราะว่า ท่านก็ยังอยากจะอยู่ ปกป้องคุ้มครอง เราอยู่นะครับ แต่ถ้าถึงคราวที่ท่านจะไปก็ ในอีกอนาคตที่เรามองไม่เห็นนะครับ เพราะทุกอย่างเป็น กฎของไตรลักษณ์ อนิจจังทุกขังอนัตตา อนิจจังทุกอย่างมันไม่เที่ยงนะเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไป นะครับ อนิจจังคือความไม่เที่ยง อนัตตาคือความไม่ใช่ตัวตนนะไม่ใช่ของเรา บ้านรถแก้ว แหวนเงินทองทรัพย์สมบัติ ทุกอย่างที่อยู่รอบตัวเราไม่ใช่ของเรานะครับเป็นอนัตตาเราควบคุมไม่ได้ไม่ใช่ของเรา ถ้าพูดตามหลักของปรมัตถธรรมแล้วเนี่ย แม้กระทั่งตัวผู้ใหญ่มหาเนี่ยก็ไม่รู้ว่าเป็นใครนะเพื่อนๆขันธ์ห้ามาบรรจบเข้าด้วยกันเนี่ย เอาส่วนใดส่วนหนึ่งออกมันก็ไม่ได้เป็นพ่อใหญ่มหาแล้ว นะครับเราบังคับไม่ได้ ทุกอย่างเราปรุงแต่งขึ้น เราสมมติให้เป็นพ่อใหญ่มหาสมมติว่าให้เป็นเพื่อน FC คนนั้นคนนี้ แต่อันที่จริงเนี่ย ไม่ใช่เราไม่ใช่เขา ตัวตนสัตว์เราเขาไม่ใช่ทั้งนั้นสมมุติกันขึ้นนะ สุดท้ายก็อนิจจังทุกขังแล้วก็คือความเป็นทุกข์นะ ทุกอย่างที่ว่ามาเนี่ยเป็นทุกข์หมดแหละเพื่อนๆดังนั้นเนี่ย มีคนขอเปิดราคามาพ่อใหญ่มหายังไม่ปล่อยนะช่วงนี้ แต่อนาคตก็เป็นเรื่องของอนิจจังนะ เพื่อนๆดูสิครับดูเส้นบังคับพิมพ์เนี่ย เราไม่ค่อยเห็นบ่อยนะครับพิมพ์ที่ มีเส้นบังคับพิมพ์เนี่ยยิงตรงขึ้นไปเลยนะเพื่อนๆนี่ยิงตรงขึ้นไปเลย นะแล้วก็ลงมามุดหายไปตรงกลางระหว่างแขนนี่เลยนะครับเนี่ยตรงกลางระหว่างแขนนี่เลยนะเพื่อนๆนี่ แล้วก็ที่สำคัญ เนี่ยเราเห็นเส้นเนี่ยเพื่อนๆเส้นเนี่ยเรียกว่าเส้นบังคับพิมพ์เส้นขอบกระจกหรือเส้นวาสนาเนี่ยโอ้โหสวยงาม ครูบาอาจารย์หลายท่านมองนี่จบเลยนะ เห็นเส้นนี้แล้วนี่จบเลยนะจ่ายตังค์เลยนะนี่เส้นเนี่ย พิมพ์นี้นะเพื่อนๆสีเขานี่ออก เรียกว่า งาช้างเลยนะเพื่อนๆนี่ เข้มนวลนะครับดูด้านข้างสิครับโอ้โหเพื่อนๆดูด้านข้าง ชัดเจนไหมครับนี่ด้านข้าง ดูด้านหลังนะตกใจเลยนะเพื่อนๆโอ้โหเนี่ยเม็ดพระธาตุเนี่ยดูด้านหลังท่านสิครับ เพื่อนฝูงครูบาอาจารย์ในสมาคมในชมรมที่เห็นเนี่ย องค์เนี้ย ต่างก็อยากจะ อาราธนาไปเป็นองค์ประจำกายเลยนะเพื่อนๆนี่เห็นไหมครับดูเส้น ขอบกระจกเส้นวาสนานี่ชัดเจนเราลองมาดูกล้อง กันแบบใกล้ๆอีกทีหนึ่งนะครับ สิ่งเหล่านี้เพื่อนๆเรา ถ้าไม่ได้เชื่อด้วยตาเราก็อย่าเพิ่งไป ศรัทธา เมื่อเราเชื่อด้วยตาเราต้องศรัทธาตามมานะเพื่อนๆองค์นี้ พ่อใหญ่มหาเนี่ยย้ำให้เพื่อนๆอยู่เสมอว่า เราอย่าไปตามเซียนนะเพื่อนๆมีครูบาอาจารย์หลายท่านนี่ พูดถูกมากเลยนะ ตอนนี้ เซียนหลายท่านเซียนใหญ่กำลังล้มละลายนะเขาฟ้องร้องเอาเงินคืนเยอะแยะเลยนะ แล้วก็ <coughs> มีคดีความกัน คือทุกอย่างปรุงแต่งทุกอย่างเนี่ยเขาไม่ได้พูดจากความจริง เขาเล่านิทานนะเมื่อถึงเวลาอันควรความจริงปรากฏเนี่ย ความจริงปรากฏขึ้นเนี่ยก็จบเลยนะเพื่อนๆดังนั้นเนี่ย พระแพงเนี่ยก็ไม่ใช่ว่าจะเป็นพระแท้นะเพื่อนๆเสมอไปนะ พระแพงไม่ใช่ว่าจะเป็น พระแท้เสมอไปนะส่วนพระไม่แพงเนี่ย นี่แหละครับพระบ้านๆเราเนี่ย เพื่อนๆดูองค์นี้นะครับ โคนเกตเนี่ยอวบนะ โคนเกตอวบปลายแหลมจดที่ซุ้มระฆังเลยเนี่ยเราเห็นเม็ดพระธาตุเห็นไหมครับเนี่ย รวมทั้งเม็ด เรียกว่าเม็ดแดงนะ เม็ดดำอ่ะเพื่อนๆเนี่ยเห็นเม็ดพระธาตุเห็นไหมครับเนี่ยที่แขนเนี่ย พิมพ์ใหญ่อกวีนะเนื้อนี่ฉ่ำเนี่ยเม็ดพระธาตุเห็นไหมครับเนี่ย ฉ่ำนวลเลยทีเดียว เราก็จะเห็น หลุมบ่อ หลุม เขาเรียกว่าหลุมดวงจันทร์นะเพื่อนๆนี่หลุมน้ำตาหลุมบ่อน้ำตาเขาว่านะ หลุมบ่อน้ำตา เราเห็น เพื่อนๆเห็นไหมครับเนี่ย เม็ดแดงนะ เม็ดพระธาตุเนี่ย เดี๋ยวเราลองมาดูกล้อง ขยายใกล้ๆกันนะเพื่อนๆเนี่ย ดูเนื้อท่านนี่ครับนี่คือเม็ดเหล็กไหลนะ เนี่ยเม็ดเหล็กไหลไผ่ดำนะเพื่อนๆนี่อยู่ด้านในเนี่ย เราดูเม็ดนี้นะครับ โอ้โห เนี่ย คุณพระคุณเจ้าเลยนะเพื่อนๆนี่ เม็ดแดงเนี่ย บ่อน้ำตาเพื่อนๆเม็ดพระธาตุเห็นไหมครับนี่เม็ดพระธาตุ ขณะเดียวกันเราก็เห็นนี่ หลุมดวงจันทร์ผิวคางคกหรือแม้กระทั่งผิวมะกรูดที่เขาพาเรียกนะเพื่อนๆนี่คือเม็ดเหล็กไหลไปดำนะครับเม็ดดำๆเนี่ย เม็ดพระธาตุ เห็นไหมครับในความงามของท่าน นี่คือเม็ดเหล็กไหลไผ่ดำนะเพื่อนๆบ่อน้ำตา เนี่ยโอ้โห ยิ่งดูยิ่งซึ้งนะเพื่อนๆนี่ เราจะเห็น อยู่ด้านในเลยนะครับเนี่ย เห็นไหมเพื่อนๆนี่ เม็ดแดง เศษอิฐผสมก่อกำแพงนี่ชัดเจนนะครับตรงนี้ <coughs> เรามาดูด้านข้าง แล้วก็ด้านหลังเพื่อนๆดูเม็ดนี้นะโอ้โห คุณพระคุณเจ้าเลยนะเพื่อนๆดูสิครับ เม็ดพระธาตุนะ คล้ายกับหินอ่อนเลยนะเพื่อนๆเนี่ยก็เม็ดแดง โอ้โหสีแบบฉ่ำนวลเลยนะเพื่อนๆอย่างเงี้ย ปริแตกออก ดูสิครับเพื่อนๆเนื้อนี่โอ้โหมันวาวนะนี่เม็ดแดง เพื่อนๆดูจุดนี้นะ นี่คือ เม็ดเหล็กไหลไผ่ดำ นี่คือเม็ดแดง นี่คือเม็ดพระธาตุนะเพื่อนๆโอ้โหคุณพระคุณเจ้า ไม่น่าเชื่อว่า ท่านจะเกิดขึ้นมาอย่างนี้เลยนะเพื่อนๆอย่างเงี้ย เห็นไหมครับอย่างเงี้ย ท่านมายังไงครับเนี่ย นี่คือเม็ดพระธาตุนี่เม็ดเหล็กไหลไฟดำเนี่ยเม็ดเหล็กไหลไฟดำเม็ดพระธาตุ เนี่ยเม็ดพระธาตุนี่เม็ดเหล็กไหลไฟดำนะครับ เม็ดแดง เนี่ย เม็ดเหล็กไหลไฟดำนี่เยอะเลยนะเพื่อนๆองค์เนี้ย โอ้โห ดูสิครับดูผิวดวงจันทร์ งดงามเนี่ยอย่างเงี้ย โทนสี ของสมเด็จวัดระฆังเนี่ยเขาไม่เป็นโทนสีเดียวกันนะครับ เดี๋ยวเรามา ดูเม็ดพระธาตุนะครับ เห็นไหมครับเนี่ย โอ้โห งดงาม เม็ดแดง เพื่อนๆดูสิครับ ฉ่ำไหมครับเนี่ย ฉ่ำมากครับแต่ละจุด เราดูไปพร้อมกันนะครับนี่
รอบนี้มาแล้ว
นี่คือ เม็ดพระธาตุนะเพื่อนๆนี่เม็ดพระธาตุ โอ้โห งดงามดูทีไรก็แบบซึ้งตาซึ้งใจไม่อยากปล่อยเลยนะเพื่อนๆเนี่ย ตะลึงเลยนะเพื่อนๆเนี่ยเห็นไหมครับ เรายังเห็น เม็ดหยกด้วยนะครับเนี่ยเม็ดหยก พ่อใหญ่มหานี่ดูแล้วนี่พูดไม่ออกนะเพื่อนๆดูองค์นี้ทีไรเนี่ย ซึ้ง เนี่ย นี่คือเม็ดพระธาตุ นี่คือเม็ดดำนะ เม็ดดำคือเหล็กไหลไปดำนั่นแหละครับ โอ้โห เพื่อนๆดูสิครับฉ่ำนวล เนี่ยตรงเนี้ยนะครับ นี่คือเม็ด พระธาตุเม็ดแดงเห็นไหมครับ โอ้โหก้อนนี้เพื่อนๆดูสิครับ เนี่ยพระแท้เป็นอย่างเงี้ยเพื่อนๆเห็นไหมครับ คุณพระคุณเจ้าเลยนะครับเนี่ย ไม่อยากวางวางไม่ลงนะเพื่อนๆอย่างเงี้ย เพื่อนๆดูสิครับดูองค์นี้นะครับ งามแท้นะครับ ดูส่วนไหนดูยังไงก็งามตลอดนะเพื่อนๆเนี่ย โอ้โห ไม่มีคำไหนจะมาพูดเลยนะองค์เนี้ย วางไม่ลงเลยทีเดียว ขอให้เพื่อนๆทุกท่านโชคดีมีชัย ปลอดภัยจากโควิดนะครับ เรามาดูพระ แท้ด้วยกัน บารมีท่านคุ้มครอง ปกป้องพวกเรานะครับ ขอให้ทุกท่านโชคดีมีชัย ปลอดภัยจากโควิดนะครับ สวัสดีครับ